สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่รายการถ่ายทอดสดของ Stephan Nai นะคะวันนี้มาพบกับทุกท่านนะคะในวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะก็เป็นวันที่ อยากจะมาเล่าเรื่องหนังที่ประทับใจของ Stephan Nai อีกหนึ่งเรื่องให้ฟังนะคะเดี๋ยวสักครู่นะรู้สึกว่าจะมีเสียงตามสายอะไรสักอย่าง <laughs> เสียงแทรกเข้ามา <laughs> อ่าอ่าโอเคเงียบไปละโอเค วันนี้นำเสนอนะคะภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field หรือในชื่อไทยคือทุ่งสังหารนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองเป็นหนังยุค แปดสิบ เนาะ อ่าเราก็ นำมา วิเคราะห์มาเล่าให้ฟังนะในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะหลายคนคงเคยได้ดูแล้วแต่น้องๆที่เพิ่งเกิดนะคงจะเพิ่งได้ยินชื่อนี่แหละซึ่งนาสเตฟานไนจะเอามาเล่าให้ฟังว่า ทำไมเราจึงควรที่จะดูหนังเรื่องนี้เนาะ The Killing Field เนี่ยนะคะเป็นภาพยนตร์ที่ สัญชาติอังกฤษนะแต่ยกกองมาถ่ายทำในประเทศไทยเกือบทั้งเรื่องเลย นี่แหละเป็นอีกจุดหนึ่งอีก point หนึ่งที่เราอยากจะโชว์นะว่าหนังเรื่องนี้นี่ควรค่าแก่การชมเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า location ในหนังแทบทั้งหมดเนี่ยถ่ายทำในประเทศไทยนะคะแต่ว่า ขณะที่เราดูหนังเรื่องนี้เราจะไม่รู้สึกว่ามันอยู่ในประเทศไทยเลยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในแผ่นดินกัมพูชาจริงๆอยู่ในเขมรจริงๆในในยุคนั้นนะโอ้โหคนที่เขาสร้างงานเนี่ยคนที่เป็นกองถ่ายนี่เก่งมากเลยจริงๆนะคะ set up ฉากทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ให้มีความเหมือนกับว่าอยู่ในประเทศเขมรจริงๆนะทีนี้นะคะถามว่าทำไมเราควรที่จะต้องดูหนังเรื่องนี้ Killing Field เนี่ยเรามาเล่าความเป็นมาเป็นไปของหนังเรื่องนี้สักนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ย มันสร้างมาจากเรื่องจริงอ่าเรื่องจริงของนักข่าวชาวเขมรซึ่งเป็นล่ามนะคะให้กับนักข่าวชาวอเมริกันของอ่านิตยสาร New York Times ซึ่งเขาไปทำข่าว ความวุ่นวายในประเทศเขมรในยุคนั้นนะคะก็ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ในช่วงนั้นที่แบบว่าการเมืองกำลังแรงๆคอมมิวนิสต์นี่ แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกนะคะหลายหลายประเทศก็เปลี่ยนการปกครองเข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเทศเขมรก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีการต่อสู้ รบกันนะระหว่างระบอบคอมมิวนิสต์กับระบอบประชาธิปไตยซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมีนายพลลอนนอนเนี่ยเนาะเขาเป็น ผู้ปกครองก็เป็น เป็นผู้นำอยู่เป็นผู้นำชาวเขมรอยู่จริงก็มี อเมริกานะคะส่งทหารเข้ามาช่วยรบนะช่วยรบอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันมีความวุ่นวายหลายหลากมากทั้งแนวรบกับเวียดนามก็ดีหรือรบกันเองในประเทศก็ดีของเขมรเพราะชิงอำนาจกันไง ระหว่างฟากประชาธิปไตยกับฟากคอมมิวนิสต์นะก็โอ้โหประชาชนเขาชาวเขมรเนี่ยไม่เคยได้นอนหลับเต็มตาสักคืนหนึ่งเพราะว่ารบกันอยู่ตลอดเวลาเหนื่อยยากกับการรบมาหลายปีนะคะแล้วก็ ในเรื่องเนี่ยก็คุณดิดปรานนะคะดิดปรานเป็นชื่อ ชื่อของ ตัวเอกของเรื่องของเราอะนะ แกก็ เป็นล่ามให้กับซิสนีย์ชานเบิร์กซึ่งเป็น นักหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ก็ได้นำให้ซิดนีย์เนี่ยไปทำข่าวความวุ่นวายในเหตุการณ์ต่างๆในในประเทศเขมรแล้วจนในที่สุดนะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยในวันที่กัมพูชาแตกนะคะ การเข้ามายึดครองประเทศกัมพูชาของเขมรแดงหรือคแมรูชนะคะในปีนั้นนะก็ เรียกว่า นำความหายนะมาสู่ประเทศเขมรอย่างที่ไม่มีไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนนะเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยอพอ กลุ่มกำลังเขมรแดงเข้ายึดกรุงพนมเปญเนี่ยทุกคนเนี่ยออกมาดีใจออกมาโห่ร้องต้อนรับโอ้เขาวิ่งเข้าไปกอดทหารเขมรแดงทุกคนดีใจดีใจเพราะอะไรเหรอคะ เขานึกว่าสงครามมันจะจบแล้ว <laughs> น่าสงสารนะคนคนไม่รู้มันก็คือไม่รู้เนาะ สวัสดีนะคะท่านที่เข้ามาชมนะคะคือคนเขมรตอนนั้นเนี่ยบอบช้ำกับการสู้รบแย่งชิงอำนาจ มาตลอดหลายปีแล้วก็เหนื่อยอยากทำมาหากินธรรมดามากเลยอะอยากแบบว่าตื่นมาเช้าๆไม่มีเสียงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีไงมันเป็นอย่างนั้นมาหลายปีเสร็จปุ๊บ พอเขมรแดงประกาศชัยชนะเหนือ ประเทศกัมพูชานะคะและเข้ายึดกรุงพนมเปญในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นก็ทำให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้าใจผิดคิดไปเองนะคิดไปเองว่าทุกอย่างมันจบแล้วทุกอย่างมันโอเคแล้วเราจะไม่ต้องรบกันอีกแล้วที่ไหนได้นะคะสาหัสกว่าเดิม <laughs> สาหัสกว่าเดิมเพราะว่า กองกำลังเขมรแดงที่เข้ามายึดอำนาจการปกปกครองชาวเขมรในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่ามีความเชื่อในลัทธิเหมาอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูแบบไม่ลืมหูลืมตาดูความเป็นจริงของโลกอะไรใดๆทั้งสิ้นคือเหมาบอกอะไรกูก็เชื่ออย่างนั้นอะก๊อปปี้เขาว่าทุกอย่างเลย <laughs> อย่างว่านั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมหลากหลายขึ้นมาเพราะว่ามีการนะคะเกณฑ์คนจากพนมเปญเนี่ยไปทำนาที่ต่างจังหวัดในระบบนารวมนะเราคงจะเคยได้ยินเรื่องของระบบนารวมของพรรคคอมมิวนิสต์ในสมัยก่อตั้งกันใหม่ๆมาแล้วใช่ไหมคะว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกันไม่มีใครดีกว่าใครไม่มีใครรวยกว่าใครหรือจนกว่าใครนะคะก็เลยเกณฑ์ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ลากมากดีไฮโซอะไรต่างๆนานารวยแค่ไหนก็ตามเกณฑ์ไปอยู่ต่างจังหวัดและทำนาให้เหมือนกันทั้งทั้งหมดนะคะใครก็ตามที่มีลักษณะท่าทางเหมือนกับคนที่ดูมีการศึกษาดูฉลาดดูดี ใส่แว่นตากรอบทองอันนี้จะโดนกำจัดเป็นพวกแรกๆเพราะว่าเขาตั้งธงไว้ว่าพวกนี้เป็นภัยเขาเรียกอะไรล่ะ ขัดขวางความ ความเท่าเทียมกันของรัฐอะไรประมาณอย่างเนี้ยเออเนี่ยไม่ไม่ไม่ทราบว่าเรานิยามถูกไหมนะแต่อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยแหละคือถ้าทางของจีนเนี่ยเขาก็จะมีแบบ วาทกรรมว่าขุนศึกศักดินาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกำจัดพวกนี้ในยุคช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกันนะคะเขมรแดงก็ก๊อปปี้กันมาแล้วก็ไม่ได้ดู ดูอะไรเลย <laughs> นะก็เลยทำให้ ประชาชนชาวเขมรตาดำๆที่ไม่ได้มีความผิดอะไรเนี่ยนะคะก็ต้องบาดเจ็บล้มตายกันไปในช่วงนั้นเป็นจำนวนหลายล้านคนนะหลายล้านนะไม่รู้ว่ากี่ล้านก็อันนี้ไม่แม่นเรื่องตัวเลขนะคะแต่ก็เป็นหลักล้านขึ้นนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะจึงเป็น background ของเรื่องราวที่ดิดบรานเนี่ยเขาพยายามนะคะที่จะ พาให้กลุ่มนักข่าวที่ติดตามซิดนีย์ชานเบิร์กเนี่ย ที่ยังทำข่าวในช่วงที่เขมรแดงเข้ามาอยู่ใน พนมเปญแล้วเนี่ย คือพยายามที่จะให้พวกนี้ได้กลับนะคะกลับบ้านตัวเองกลับยุโรปกลับอังกฤษกลับ อเมริกาไปแต่ว่าทางตัวดิดรานเองไม่สามารถที่จะออกไปได้นะคะเพราะว่ารูปถ่ายที่จะใช้ติดพาสปอร์ตเนี่ย เออมันเกิดมันก็คงเป็นกรรมแกนะ <laughs> คือรูปถ่ายไม่ติดขึ้นมานะก็เลยกลายเป็นว่าแกก็ต้องอยู่ในเขมรยาวไปนะคะรับเวรรับกรรมกันไปนะในขณะที่ตัวของซิสนีย์เนี่ยซึ่งเป็นนักข่าวเนี่ยก็ได้กลับไปที่ อเมริกาแล้วก็พยายามที่จะติดต่อนะคะว่าดิดปรานยังมีชีวิตอยู่ไหมพยายามที่จะค้นหานะคะ นะซึ่งตอนนั้นเนี่ย คนที่อพยพหนีภัยสงครามจากเขมรเนี่ยก็มาออกันอยู่ในชายแดนบริเวณชายแดนประเทศไทยเนี่ยเยอะมากนะคะซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระบรมราชินีพระพันปีหลวงของท่านนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณนะคะสร้างเป็นค่ายนะคะเป็นค่ายอพยพผู้ลี้ภัยให้กับประชาชนชาวเขมรที่หนีมา พึ่งพระบารมีในช่วงนั้นนะก็ถือว่า เป็นเหมือนกับที่พึ่งสุดท้ายให้กับ ผู้รอดชีวิตจาก เหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะในเขมรแดงนะตอนนั้นนะก็ทำให้ คือตอนนั้นเนี่ยดิดปรานเนี่ยก็ถูกจับไปทำนารวมละถูก โอ้ส่งไปต่างจังหวัดไกลๆไม่รู้ไปอยู่จังหวัดไหนของเขมรก็ไม่รู้ล่ะนะคะแล้วก็ไปอยู่ในระบบทำนารวมก็คือว่าทุกวันจะต้องตื่นแต่เช้านะคะมาขุดดินทำเขื่อนทำอะไรก็ไม่รู้ของแล้วแต่ผู้นำเขาจะบอกนะคะว่าให้ทำอะไรแล้วก็ตอนเย็นก็มีการล้างสมองนะคะก็ต้องมานั่งสอนนั่งสั่งกันว่านี่ไม่มีไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มี family ไม่มีครอบครัวไม่มีศาสนามีแต่อังกาอังกาก็คือองค์กรนั่นแหละหรือว่ารัฐบาลนั่นแหละค่ะ อารมณ์นั้นนะคะอันนี้คืออันนี้คือที่ในหนังเขาบอกเล่าไว้นะ <coughs> แล้วก็ ตัวของดิดปรานเองเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้นะคะโอ้โหก็แกเป็นล่ามอะเนาะรู้ภาษาอังกฤษรู้ภาษาฝรั่งเศสเนาะเป็นคนที่เรียกว่าเชี่ยวเลยทีเดียวแหละแต่ต้องพยายามทำตัวให้เหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีความรู้อ่านหนังสือไม่ออกเพราะว่าถ้าหากว่าคนรู้ว่าแกเป็นถึงล่ามนะคะเป็น โอ้โหมี มีความรู้ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสด้วยเนี่ย แกจะโดนลากไปสังหารทิ้งนะ <laughs> ไม่รู้เขาคิดอะไรกันนะ เออเอาคนฉลาดฉลาดฆ่าแม่งให้หมดให้เหลือแต่โง่ๆ <laughs> เออเขาคิดอะไรของเขานะเออนะไม่ไม่ก็ไม่เข้าใจ <laughs> นะ แล้วเสร็จแล้วก็นะคะนิปรานก็พยายามนะคะที่จะรักษาตัวเอาไว้ไม่ให้โดนฆ่านะโอ้โหสี่ปีสี่ปีในยุคของเขมรแดงเรืองอำนาจเนี่ย จะไม่ให้โดนฆ่าไม่ให้โดนทรมานเนี่ยถือว่าคุณรอดมาได้นี่คุณมีบุญมากนะ <laughs> เพราะว่า อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเขมรแดงใช้วิธี หา หาฐานแฟนอะด้วยการ ยิงตรงไปที่กลุ่มเด็กเป็นหลักไงเห็นไหมตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเนี่ยหลายเรื่องที่มันจะเกิดในที่กำลังเกิดในประเทศไทยเราเนี่ยเราก็มีความเป็นห่วงนะคะว่าน้องๆหนูๆเยาวชนที่ไม่ทันเขานะจะโดนปลุกปั่นนะคะเป็นเครื่องมือเหมือนกับที่เขมรแดงทำกับเยาวชนของตัวเองนะคะเด็กคนไหนเนี่ยอายุแบบ สิบกว่าเนี่ยสิบเอ็ด สิบสองเนี่ย แล้วก็ดูท่ามันจะหลอกง่ายๆเนี่ยนะเอามาล้างสมองสักสองสามรอบแล้วก็ปล่อยไปให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอายุสิบสองมันจะมีวุฒิภาวะ ถามจริงเหอะ มึงเอาอะไรคิดว่า <laughs> ผู้ใหญ่บ้านอายุสิบสองเนี่ย แล้วแบบว่าโหดสัตว์มากนะคะ ใครไม่ทำตามคำสั่งกูฆ่าทิ้ง <laughs> เป็นไงอยากอยากอยากเป็นกันไหมรีเดม <laughs> อยากอยากเอาระบบนั้นใช่ไหมชอบใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ชอบโหดใช่ไหมนะ ก็คือว่า เด็กพวกนี้เขาไม่มีวุฒิภาวะนะ ใครสอนอะไรสั่งอะไรใส่อะไรซ้ำๆย้ำๆเข้าไปโดยที่เขา แยกแยะไม่ออกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งควรทำสิ่งไม่ควรทำสิ่งนี้ทำแล้วจะเกิดบาปกรรมแก่ตัวเองเกิดเกิดเวรกรรมกับคนอื่น เขาแยกตรงนี้ยังไม่ออก ดังนั้นเนี่ยเขมรแดงจึงใช้ฐานเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นเครื่องมือ จะเห็นได้ชัดเลยว่ากองกำลังเขมรแดงเนี่ยมีเด็กเยอะมาก เด็กประเภทที่ว่าสิบเอ็ด สิบสองก็เยอะนะคะ สิบห้า สิบหกเนี่ยไปยันถึงสิบแปดเนี่ยยังไม่ถึงบรรลุเป็นอ่าบรรลุอะไรคะเรียกอะไรวุฒิภาวะ เด็กพวกนี้เป็นเครื่องจักรสังหารนะเออก็นะคะแล้วแต่เลยว่าวันนี้คุณเธอจะอารมณ์ดีอารมณ์เสียนะคะอารมณ์ดีกูก็ไว้ชีวิตอารมณ์เสียกูก็ฆ่าทิ้งอะไรอย่างนี้นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคเขมรแดงเรืองอำนาจนะ ดิดปรานก็ พยายามหลบหนีนะหลบหนีไปจนกระทั่งไปเจอกับ ผู้นำหมู่บ้านซึ่งเป็นเขมรแดงเหมือนกันนี่แหละแล้วก็ไป คือเหมือนกับไปเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกชายของของผู้นำหมู่บ้านแล้วก็แกล้งนะคะทำตัวเป็นไม่รู้หนังสือไม่รู้อะไรแต่ว่าผู้นำหมู่บ้านคนนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนมีปัญญา ก็มองออกว่าดิดปรานเนี่ยเป็นคนเป็นคนมีความรู้ไม่ใช่คนโง่ <laughs> นะแต่ว่าเขาก็พยายามลองใจจริงๆแล้วผู้นำหมู่บ้านคนนี้ซึ่งซึ่งในในบทก็คือชื่อพัดนะคะคุณพัดเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มี จิตสำนึกที่ดีอยู่นะเพียงแต่ว่ามันจับพลัดจับผลูกลายเป็นเขมรแดงไปแล้วมันยาวไงมันขี่หลังเสือแล้วมันลงไม่ได้ แต่ในใจของเขาก็นึกค้านอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าหากจะปกครองกันแบบนี้ประเทศชาติมันไปไม่รอดแน่ ฆ่ากันเองแบบนี้ใครเห็นต่างไม่ได้กูฆ่าทิ้งอย่างเงี้ยมัน มันไม่เจริญนะ มันไม่ใช่ทางแห่งความเจริญแล้วก็ตัวของคุณพัฒเองเนี่ยเขาพยายามปฏิวัติเขมรเพื่อที่จะให้ประเทศเขมรมันเจริญขึ้นมันดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นไงมันกลายเป็นอย่างนี้เขาก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเขาจึงคิดว่าถ้าลูกชายของเขายังเติบโตอยู่ภายใต้การปกครองของเขมรแดงต่อไป คงจะไม่ศิวิไลแน่เอาอย่ากันนั้นเลยนะคะส่งลูกไปตายดาบหน้าดีกว่าอยู่กับเขมรแดงนะคะก็เลย ให้ ดิดรานเนี่ยนะเอาลูกชายของตัวเองนะ เดินทางหนีไปยังชายแดนไทยนะแล้วก็พร้อมกับให้แผนที่แล้วก็ให้เงินติดตัวไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยก็ถูกสังหารจาก พวกเขมรแดงด้วยกันนี่แหละคือเขมรแดงเนี่ยเขาไม่ไว้ใจกันอะคือเขาไม่รู้เขาปกครองเขายังไงนะ <laughs> มันถึงอายุสั้นไงมันถึงอยู่ได้แค่สี่ปีอะเพราะว่า ใครเห็นต่างจากกูเนี่ยเป็นศัตรูกูหมดเลยแม้แต่กระทั่งพวกเดียวกันเองกูก็ไม่ไว้ มันจะอยู่ยังไงล่ะถามจริงเหอะ เออมันคือแบบว่า แย้งแย้งนิดแย้งหน่อยไม่ได้ตายอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อยู่ไม่ได้ไงคะด้วยด้วยด้วยกรรมของมันเองอ่ะ คือมันไม่มีใครไปทำอะไรมันหรอกมันทำตัวมันเองนั่นแหละนะ เออ แล้วถ้าเราดูหนังเรื่องนี้แล้วเราก็จะรู้สึกรักประเทศไทยขึ้นมาจมหูเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้ โหประเทศเรานี่มัน สันติสุขมันมันไม่มีความอะไรอย่างนี้อ่ะเออซึ่งซึ่งในประเทศเขมรแดงในช่วงที่เอ๊ะในประเทศเขมรในช่วงเขมรแดงเรืองอำนาจนั้นเนี่ย เรียกว่าเป็นนรกบนดินก็ว่าได้นะคะซึ่งเอ่อมันเป็นภาพความหดหู่เนาะแล้วก็ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ถ่ายทอดออกมาได้สมจริงสมจังมากเพราะว่า ตั้งแต่เราดูตั้งแต่เปิดเรื่องไปจนปิดเรื่องเนี่ยเราไม่คิดเลยว่ามันถ่ายทำในประเทศไทยมีหลายฉากมากนะคะที่ถ่ายทำในประเทศไทยที่ เรียกว่าได้เห็นแวบๆนะ ว่ามีความเป็นไทยๆอยู่ในนั้นก็อย่างเช่นฉาก ที่เขมรแดงที่พนมเปญแตกอ่ามันเป็นวันที่คล้ายๆว่าทุกคนเดินออกมาจากบ้านแล้วก็เดินเรียงกันเต็มถนนนั่นน่ะฉากนั้นเป็นฉากที่ถ่ายทำแถว ถนนหน้าองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะคะถ้าใครจะมองเห็นมันจะเห็นมีอยู่ฉากหนึ่งแวบๆอ่ะที่พระเอกเดินไปบนถนนพยายามจะถ่ายรูปคนแล้วมันจะมี องค์พระปฐมเจดีย์อยู่ไกลๆนะถ้าใครถ้าใครเห็นฉากนั้นก็จะจำได้บอกอ้าวนี่ปฐมเจดีย์เนี่ยไปอยู่ไงในเขมรไปอยู่พนมเปญยังไง <laughs> อันนี้เป็นฉากหนึ่งนะที่อยากให้ดูแล้วก็ มีสถานที่ที่ถ่ายทำ อีกหลายฉากอย่างเช่นโรงแรมรถไฟหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็น location ที่ พระเอกเหมือนกับไปไปพักในโรงแรมนะคะอันนั้นก็เป็นโรงแรมรถไฟหัวหินเนาะแล้วก็มีฉากที่สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีส่วนฉากทุ่งสังหารหรือ The Killing Field ซึ่ง เป็นเป็นเมนหลักของเรื่องนี้นะคะถูกเซตฉากขึ้นมาใหม่ให้ถ่ายทำที่หาดบางเตาจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะถ้าเราเห็น ในเรื่องมันจะมีฉากที่ดิดปรานซึ่งซึ่งรับบทโดยด็อกเตอร์เฮงงอนะ ก็วิ่งไปแล้วก็ล้มลงไปในทุ่งโคลนที่มีแต่หัวกะโหลกเต็มไปหมดอันนั้นเนี่ยฉากเนี้ยถ่ายที่จังหวัดภูเก็ตนะคะหาดบางเตาเนาะเออแต่เขาเก่งมากเลยนะเขาเซตฉากจนเราแบบว่าเชื่อว่าแม่งเป็น Killing Field จริงๆอ่ะนะส่วนทีม production ที่ช่วยทีมอังกฤษ ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นของคนไทยเนี่ยโอ้เราภูมิใจมากเลยนะคะ เป็นทีมงาน production ของ Santa Film นะคะของแล้วก็มีคุณสันเปสตันยีนะคะเป็น Production Exclusive นะคะแล้วคุณสมพลสังคเวชเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะอันนี้ก็เป็นโอ้โหแบบ การร่วมงานกับ ระดับ international นะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับรางวัลออสการ์ตั้งสามตัวนะนะคะแล้วก็ เรียกว่าเป็นหนังที่เล่าเล่าเรื่องได้สมจริงนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูหนังฮอลลีวูดหรือหนัง หนังสเกลใหญ่นะของฝรั่งเนี่ยนะมันก็จะมีการแบบว่าบิวอารมณ์ให้มัน peak ในในไคลแม็กซ์ในในบทสุดท้ายอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่สไตล์การเล่าเรื่องของชาวอังกฤษนะจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนของอเมริกันนะอ่าอันนี้อ่าให้ ให้เครดิตนะผู้กำกับโรแลนด์ จอฟฟรีย์นะคะซึ่งกำกับหนังเรื่องนี้นะก็เป็นการบอกเล่านะวิธีเล่าเรื่องของเขาก็เล่าไปเรื่อยๆเหมือนเราอ่านสารคดีอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่มีการแบบว่าบิวอารมณ์ให้ไปสู่จุดพีค เหมือนกับสูตรของฮอลลีวูดแต่ว่ามันเป็นการเล่าไป พาเราเนี่ยติดตามตัวละครหลักของเรื่องก็คือดิดปรานเนี่ยไปเรื่อยๆว่าเขาประสบชะตากรรมอะไรบ้างในในสี่ปีที่เขาอยู่ใน ในนั้นในเขมรแดงนะคะเนี่ยนะคะก็เป็น หนังที่เราอยากให้ น้องๆนะคะเยาวชนคนไทยได้ดู ได้ดูแล้วหนูจะรักนะคะประเทศชาติขึ้นเยอะเลยแล้วก็จะไม่ตกเป็นเครื่องมือนะคะของนักการเมืองชั่วนะคะหรือคนที่จะมายุยงปลัดปลุกปั่นให้คนไทยทะเลาะกันเองและฆ่ากันเองเพราะว่าเราดู ตัวอย่างจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วเราอยากจะเป็นอย่างนั้นหรอถามจริงๆถามตัวเองหน่อยนะคะว่าเรานั่งนั่งนอนนอนเล่นเกมอยู่กับบ้านไม่มีค่ะไม่มีระเบิดมาทิ้งบอมกลางตลาดเหมือนกับแถวตะเข็บชายแดนเนี่ย เรา happy อยู่แล้วทำไมเราจะต้องชักศึกเข้าบ้านทำไมเราจะต้องไปทะเลาะกันเองเพื่อคนอื่น นะอย่าลืมนะว่าคนที่เขา ได้ประโยชน์จากการแตกแยกของเราเนี่ยมีอยู่นะ จ้องกันตาเป็นมันหมดนะคะถ้าเมื่อไหร่เราทะเลาะกันเองฆ่ากันเองเหมือนเขมรแดงนะมันจะ ดูไม่จืดเลย <laughs> นะ หนังเรื่องนี้นะก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำที่ยอดเยี่ยมเป็นการเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะคะ มาให้บรรยากาศสมจริงสมจังนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ว่าหลังจากดูหนังเรื่องนี้ เสร็จแล้วมันจิตตกหดหู่ยังไงก็ไม่รู้นะถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าสถานที่ในนั้นเนี่ยมันเป็นสถานที่ประเทศไทยอ่ะ แต่เราก็อดไม่ได้นะเพราะว่าบรรยากาศมันพาไปนะมันเหมือนกับว่านั่นคือประเทศเขมรในช่วงที่ ในช่วงการปกครองของเขมรแดงจริงๆนะคะสำหรับตัวของดิดบรานเองนะสุดท้ายแล้วเนี่ยการหนีของเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็มาที่ค่ายอพยพของประเทศไทยได้สำเร็จนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ได้พบกับซิสนีย์ชอนเบิร์ก ผู้ซึ่งพยายามค้นหาแล้วก็ติดตามข่าวเขาแม้ว่าจะไม่มีความหวังแล้วว่าจะยังมีชีวิตรอดแต่สุดท้ายสองท่านนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วก็เป็นที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะสร้างจากบันทึกจริงนะคะของดิดบรานนะคะแล้วก็ ผู้ที่รับบทดิดบรานนะคะก็คือด็อกเตอร์เฮงเอสงอซึ่งเป็นคนอ่าเป็นเป็นชาวเวียดนามซึ่งก็น่าเสียดายเพราะว่าท่านก็ถูก ถูกถูกยิงอะนะที่หน้าบ้านพักของตัวเองที่อเมริกานะตอนนั้นเนี่ยท่านรู้สึกว่าจะ รับงานนะเล่นพวกหนังสงครามหลายเรื่องอยู่เพราะเคยเห็นแกเล่นอยู่เรื่องอะไรนะจำไม่ได้ละเกี่ยวกับสงคราม เวียดนามหรืออะไรเนี่ยแหละ ซึ่ง ในหนังเรื่องนี้นะคะ The Killing Field เนี่ย ดอกเตอร์เฮงเอสงอเนี่ยก็ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมเป็นชาว เวียดนามที่ไปคว้าออสการ์ในระดับ International ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้อีกสองรางวัลนะคะก็คือรางวัลถ่ายภาพยอดเยี่ยมของคริสเมนเกสและลำดับภาพยอดเยี่ยมของจิมคลาร์กนะคะ เอาเป็นว่า หนังเรื่องนี้นี่ เป็นงานครูชั้นยอดอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่คนรักหนังรักการทำหนังรักการเล่าเรื่องด้วยภาพ ควรจะหามาดูอย่างยิ่งแล้วก็ ทุกๆคนนะคะที่รักชาติบ้านเมืองก็ควรที่จะดูเพื่อเป็นกรณีศึกษา นะว่าการที่ ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ไม่รักไม่สามัคคีกันและให้คนอื่นเข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะมันเกิดมันเกิดโศกนาฏกรรม ที่ ที่น่าสลดหดหู่เกิดขึ้นอย่างนี้เราเชื่อว่าคนไทยเนี่ยได้ ศึกษาบทเรียนนี้แล้ว ก็จะต้อง รักนะคะรักชาติของตัวให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเราเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนไทยเป็นคนที่ฉลาดนะคะถ้าไม่ฉลาดกูไม่เป็นเอกราชมาเจ็ดร้อยกว่าปีหรอกนะ <laughs> ใช่ไหมเออกูฉลาดอะเออทำไม <laughs> ก็ฉลาดแบบเราอะนะคะ <laughs> ถึงจะอยู่รอดมาถึงเจ็ดร้อยกว่าปีอะนะคะเออ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องรักกันไว้ให้มากๆอย่าไปเชื่อคำใครที่เขามายุยงให้เราทะเลาะกันนะคะไม่ดีนะ สำหรับระบบการปกครองเขมรแดงเนี่ยก็อยู่ได้เพียงสี่ปีเท่านั้นเพราะว่า กฎแห่งกรรมนะอะไรก็ตามที่มันทำร้าย ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำลายโลกทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงตัวมันเองก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าระบบการปกครองแบบไม่ไว้ใจใครไม่ไว้ใจใครเลยแล้วก็ฆ่าแม้แต่กระทั่งพวกเดียวกันเองได้เนี่ยสุดท้ายมันก็คือฆ่าตัวเองนะ ในประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือยังไงเนี่ยก็กองทัพ เวียดนามก็เข้ามา เข้ามาขับไล่เขมรแดงออกไปแล้วก็อู้ กว่าที่ผู้นำเขมรแดงต่างๆจะได้รับการพิพากษาในศาลโลกเนี่ย เรียกว่าแก่ตายกันไปก่อน <laughs> โอ้ยมันยาวนานนะแต่แต่อย่าให้เกิดอะไรอย่างนั้นขึ้นเลยนะไม่เอานะคะเราศึกษาดูดีกว่าศึกษาดูว่าโอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านี้นะก็น่าสงสารจริงๆก่อนที่เขมรแดงจะยึดพนมเปญเนี่ย ตอนนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ใช่ไหมถ้าเราไปดูรูปถ่ายเก่าๆในยุคนั้นนะเราจะเห็นได้ชัดว่าประเทศไทย ประเทศเขมรเนี่ย ความเจริญไม่ได้ทิ้งกันเลยนะไล่ๆกันมาเลยเหมือนพี่กับน้องเลยอ่ะคือฉันฉันมีอะไรเธอก็มีอย่างนั้น เออบ้านฉันมีรถยนต์เธอก็มีรถยนต์คือคือมัน มันเหมือนมันเดินมาแล้วมันแบบว่าศักดิ์ศรีมันเท่ากันอะแต่พอแต่พอเขมรแดงเข้ามายึดปุ๊บนะคะความเจริญของประเทศเขมรนะคะถอยหลังลงไปอีกประมาณสองร้อยกว่าปี น่าสงสารนะอ่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวเขมรด้วยแล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นบทเรียนเนาะทุกอย่างจะต้องดีขึ้นนะคะจากคนรุ่นใหม่ศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อที่จะทำให้ปัจจุบันมันดีกว่าและมีอนาคตที่ดีกว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอ่ะ ใครอยากที่จะดูหนังเรื่องนี้เต็มๆ เดี๋ยว Stefan Nai เอาลิงก์ตัวเต็มนะคะ ของคนที่ใจดีเอามาอัปโหลดให้นะ ใส่เอาไว้ใต้นี้นะคะ ก็ลองไปศึกษากันดู ถ้าใครที่ชอบดูงาน location ไทยๆนะ ทั้งเรื่องบอกเลยว่าทั้งเรื่องนี้ถ่ายในไทยแทบทั้งหมด มีแวบๆนะ เห็นจะมีเจดีแบบไทยๆอ่ะ เออ มันจะมี คือเจดีแบบไทยๆมันไม่มีในเขมรนะ บอกเลยไม่มีนะคะ มันคนละแบบกันเลยนะ มันคนละ มันคนละ culture กันอะเออ ในเขมรเขาจะมี คือ คือมันจะเป็นคล้ายๆเจดีที่เขาเก็บกดกดกระดูก บรรพบุรุษอะตามวัดอะเห็นไหมเออ เราจะเห็นใช่ไหมมันจะมีเจดีเป็นชั้นๆเออ มันปรากฏอยู่ในเรื่องนี้ด้วย <laughs> นะเอาไปลองดูกันนะคะเอาละเดี๋ยวก่อนนะมีอะไรที่เราจะต้องเพิ่มเติมอีกไหม อ๋อก็ไม่เนาะ อ่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาหนังที่น่าสนใจนะคะ มาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกนะ ยังไงถ้าใครสนใจก็กดติดตาม subscribe ช่องของ Stefan Nai ไว้นะคะ อาหารดีหล่อเลี้ยงชีวิต ภาพยนตร์ดีจะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปเลย